สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่channel inat เก้าสิบสี่ วันนี้ผมจะมาจัด Q and A นะครับให้ทุกคนดูกันเพราะผมผ่านมาแล้วครับ หนึ่งแสน subscriber ใน YouTube Channel ของผมนะครับ
จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปหาดูได้ครับที่ Store Top Up หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา Store Top Up ที่ใน Line แอปได้ครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกม FIFA สิบหก หรือว่าเกมอื่นๆ ราคาถูกไปดูได้ครับที่ MMOROG แล้วถ้าใช้รหัสของผม เอ็น เก้าสิบสี่ คุณจะได้ลดอีก หกเปอร์เซ็นต์ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
ก็ผมบอกไปนะครับ ถ้าผมถึง หนึ่งแสน subscriber ผมจะทำ Q and A ตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน แล้วครับ ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยครับ ที่ subscribe YouTube channel inat เก้าสิบสี่ ให้ผม แล้วก็ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ครับ วันนี้จะเป็น Q and A นะครับผม เรามาทำ question and answer กันครับ คำถามแรกนะครับมาจากนิไทยสมัวปะ พี่คิดว่าพี่จะยืนระยะการทำคลิปต่อไปอีกนานเท่าไหร่ แล้วพี่ทำ YouTube เป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมครับ ผมทำเป็นแอมอาชีพเสริมครับ ผมไม่ได้ทำอย่างกับ full time YouTube นะ ไม่ไม่ได้อย่างกับ ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำแค่ YouTube ผมมีงานอื่นด้วยครับที่ผมต้องทำ คำถามที่สองนะครับมาจากบอยยังยิ้มได้นะครับผม ถามมาว่าพี่นัทเคยเล่นฟุตบอลตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ แล้วเคยเล่นแบบสโมสรหรือเปล่า ผมเริ่มเล่นบอลตั้งแต่เด็กครับผมที่ผมอยู่เมืองไทยแล้วอะผมเริ่มเล่นบอลนะหลังจากนั้นผมก็เล่นบอลมาตลอดชีวิต แต่ผมเริ่มจากเมืองไทยตอนผมอายุเด็กมากเลยครับ แล้วก็ถามมาว่าผมเคยเล่นอาชีพหรือเปล่า ตอนผมอายุ แปด ขวบนะครับ ผมเคยเตะให้ Hull City ยังกับมันเป็น Hull City Junior ครับผมเขาเลือกว่าที่อังกฤษนี่นะ มันยังกับเป็น Under มันยังกับ Under เก้า Under แปด อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมเคยเล่นให้ Hull City ตอนผมอายุ แปด ขวบครับผมคำถามที่ สาม นะครับ มาจากพงศกรสุวรรณวรนะครับ ถามมาว่านะครับน้องนัทเริ่มทำคลิปเมื่อไหร่ครับ เห็นว่าเคยทำ Channel มาแล้วก่อนหน้านี้แล้วกลับมาทำใหม่ ก็ตอนนั้นผมทำอยู่แต่มันเป็นอังกฤษ ผมนี่กับเล็กอยู่อ่ะ ผมเด็กอยู่ ผมก็เลยทำไปเพราะความสนุกอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น แล้วก็ผมกลับทำมาใหม่เพราะผมโตขึ้นแล้วอย่างกับเขาเรียกว่า more mature ครับผมที่อังกฤษเรา more mature แปลว่าเรารู้ว่าเราพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละครับผมผมคิดว่าตอนผมทำมันผมยังกับเด็กอยู่อะแล้วก็ผมยังกับไม่ค่อย mature ตอนนั้นอะแต่ตอนนี้ผมก็เลยกลับทำใหม่เพราะผมยังกับอายุถึงแล้วผม more mature ครับผมคำถามต่อไปนะครับผมผมคิดว่านะชื่อนะ Sinister อี เอส Game ใช่ปะถามมาว่านะครับผมพี่นัทมีแรงบันดาลใจ ในการทำช่อง YouTube จากอะไรเหรอครับ และเพราะอะไรครับ แรงบันดาลใจทำ YouTube นะ ผมก็ตอนแรกผมก็ทำไปสนุกของเราไปแล้วก็ผมคิด เออผมชอบเกม อัดเกม คนอื่นอาจจะชอบเกมเหมือนผมอย่างกับฟีฟ่าก็เลยอัดเกมลงใน YouTube ให้ทุกคนอื่นดูด้วย แล้วก็คนอื่นอาจจะชอบเหมือนเราเพราะในโลกนี้มีมีเยอะ มีคนเยอะที่อย่างกับชอบฟุตบอล ก็นั่นแหละครับผม แรงบันดาลใจของผมนะครับ ก็ทำ YouTube ไปเราสนุกของเราไปเราอย่างกับไม่ต้องแคร์เราไม่ต้องคิดว่าคนอื่นจะว่าหรือว่าอะไรเราครับ เราก็ทำของเราไป โอเคครับคำถามต่อไปมาจาก พี ที พระพระชมพรานพระชมพานปะพระชมพาน พี ที พระชมพาน พี่นัทครับ ถ้าพี่นัทได้อยู่กับแฟนนักเตะบอลคนหนึ่งพี่นัทจะเลือกใครครับ แฟนฟุตบอลนะโอ้โห นักเตะฟุตบอลอย่างกับที่อังกฤษนี่นะ ที่อย่างกับผมอย่างกับโรนัลโดแอมอย่างกับดาราดังๆนะครับผมเขาไม่อย่างกับเป็นแฟนกับคนธรรมดาเขาเป็นแฟนอย่างกับโมเดลอะครับผมเขาเป็นแฟนซูเปอร์โมเดลครับผมก็อย่างนั้นเราก็ฝันไปครับคำถามต่อไปนะครับมาจากวงศครพยามซาดถามมาว่านะครับทำไมไม่ทำคลิปร่วมกับพี่ปุ้ยแล้วอะครับผมอยากให้ทำร่วมกันสนุกมากๆเลยครับก็สำหรับเรื่องทำคลิปกับพี่ปุ้ยนะครับผมอยากทำอยู่แล้วตอนนั้นพี่ปุ้ยแท็กผมมาบอกว่านัดว่างหรือเปล่าอยากทำคลิปด้วยกันหรือเปล่าแต่ตอนนั้นผมไม่ว่างอะถ้าผมว่างผมก็ทำกับพี่ปุ้ยแล้วครับผมแต่ตอนนี้พี่ปุ้ยเขาก็ไม่มีเวลาแล้วผมคิดว่าพี่ปุ้ยเขาไม่มีเวลาเพราะเขายังกับโอ้โห channel ของเขาอย่างโคตรใหญ่แล้วเขาก็ใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอย่างกับไม่มีเวลาทำคลิปอะไรเท่าไหร่แต่ถ้าพี่ปุ้ยอย่างกับว่างแล้วก็ผมว่างวันนั้นเราก็น่าจะมาทำคลิปด้วยกันนะครับผมต่อไปเลยครับผมธนาครแพงสวรรณนะครับพี่นัทครับพี่จะมาไทยเมื่อไหร่ครับและพี่จะ stream สดอีกไหมครับพี่ไม่ได้ stream นานแล้วครับก็ตอบคำแรกไปเลยครับมาไทยเมื่อไหร่ผมนึกอยู่ว่าจะไปไทยไปเที่ยวไทยนะน่าจะประมาณ June อะมั้ง June June ผมไม่แน่ใจว่าเดือนอะไรเขาเลือกเมืองไทยนะ June ก็น่าจะเป็นกรกฎาหรือว่าอะไรเนี่ยครับแล้วก็สำหรับ stream นะครับผมผมก็อยาก stream อยู่ในเอ่อใน Twitch อะผมไม่อยากทำใน YouTube ละเพราะมันเกี่ยวกับ copyright license อะไรอย่างเงี้ยมันโดนง่ายครับผมก็เลยอยากย้ายไปทำ live stream ใน Twitch นะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ติดตามผมใน Twitch ก็ขอฝากด้วยนะครับ Twitch Channel ของผมจะอยู่ข้างล่างวิดีโอนี้คำถามต่อไปนะครับมาจากเจตพลภูมิพัฒน์ถามมาว่านะครับพี่นัทคิดว่าในอนาคตพี่จะทำเกมอื่นแบบจริงจังเหมือนฟีฟ่าไหมครับก็เกมอื่นผมก็เล่นอยู่นะครับอย่างกับ เอ่อ Horizon Zero Dawn อะไรตอนเนี้ยแต่กับเกมถ้าผมที่ผมไม่สนใจผมก็ไม่เล่น แต่เกมอื่นผมก็อยากเล่นถ้าเกมสนุกสนุกอะไรออกมาผมก็จะเล่นแล้วก็ทำให้ทุกคนดูครับแน่นอนอยู่แล้ว เพราะช่องของผมมันเป็นอย่างกับเกี่ยวกับฟีฟ่าเยอะใช่ป่ะผมชอบเกมฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยแต่บางครั้งผมก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศทำเกมอื่นให้ทุกคนดูบ้างครับเกมที่อย่างกับแนวดีๆถ้าผมอยากเล่นอะไรผมก็จะซื้อแล้วก็ทำคลิปให้ทุกคนดูครับคำถามต่อไปนะครับมาจากมาสเตอร์กิษดานะครับพี่ครับที่อังกฤษพี่เคยเจอนักฟุตบอลดังๆแบบตัวเป็นๆเลยไหมครับหรือไหมครับใช่ป่ะผมคิดว่าหรือไหมครับนะผมเคยเจอแค่หนึ่งคนครับอย่างกับเจอเจออย่างกับจริงๆนะอย่างกับอยู่หน้าเราเลยนะอย่างกับขนาดนี้อะไม่ไกลอะอะประมาณนี้อะ ถ้าถ้าขนาดนี้ผมเจอแค่หนึ่งคนครับผมนั่นก็คืออัดนันยาโนไซครับผมเคยเจออัดนันยาโนไซตอนที่ผมไปเที่ยวแมนเชสเตอร์นะครับมันมีกับ shopping center มันเขาเรียกว่า Trafford Center นะครับที่ แมนเชสเตอร์ผมไปเที่ยวตรงนั้นมันยังกับมีร้านแบบโอ้โหเยอะมากยังกับ shopping mall แบบโคตรใหญ่มีร้านตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยผมเดินเล่นไปพอดีผมเดินเข้าไปร้านชื่อว่า Foot Asylum นะครับที่อังกฤษมันเป็นร้านชื่อว่า Foot Asylum ผมเข้าไปแล้วก็เจออัดนันยานโนไซครับผมผมก็เลยว่าโอ้โหอัดนันยานโนไซตอนนี้มันไม่ค่อยดังแล้วแต่ตอนนั้นมันดังตอนที่เดวิดมอยส์ครับผมเป็น manager ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคำถามต่อไปนะครับผมมาจากทิวลี่ทวีนทำไมพี่นัทถึงชอบฟุตบอลและชอบ FIFA สิบเจ็ด มากกว่า ภาคอื่นหรือเปล่า ผมไม่ได้ชอบอย่างกับ FIFA สิบเจ็ด เพราะภาคนี้แต่ภาคนี้อย่างกับผมว่าดีที่สุดแล้วที่ฟีฟ่าเคยออกมานะแต่ผมอย่างกับชอบฟีฟ่าทุกภาคอะครับผมเพราะผมชอบอย่างกับเกมบอลชอบเล่นบอลอยู่แล้วแล้วถามมาว่าทำไมผมชอบฟุตบอลนะครับเพราะ ผมคิดว่าอาจจะเกี่ยวด้วยนะครับเพราะตอนเด็กอะตอนผมเป็นเด็กพ่อผมเล่นฟุตบอลนะครับผมผมก็เลยชอบนี่กับฟุตบอลมาจากนั้นนะอาจจะผมไม่รู้แต่ผมชอบฟุตบอลมากครับชื่ออะไรเนี่ยครับปอเป็ดซีอิ๋วกิ้วป่ะ ถามมาว่าพี่นัทเชียร์เชลซีชอบใครที่สุดครับ ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้อะเออก็ตอนนี้ผมชอบอีเดนฮาซาครับผมต่อไปนะครับเจจุยคี คีมีมิตรชัยปะขอโทษด้วยครับที่ผมอ่านชื่อคุณไม่ออกนะครับแต่มันโคตรยากครับถามมาว่า formation custom tactics and players instruction นะครับผมก็ถามมาแปลว่าอยากได้ formation อะไรที่ผมชอบใช่ปะ custom tactics ของผมคืออะไรแล้วก็ player instruction ของผมคืออะไรใช่ปะเดี๋ยวผมจะทำเป็น separate video อีกวิดีโอเองหนึ่งเลยนะครับเกี่ยวกับ formation custom tactics แล้วก็ players instruction นาราทิพย์ภูสวัสดิ์นะครับถามมาว่าพี่นัทจะกลับมาไทยตอนไหน แล้วพี่มานานมากไหมผมตอบไปแล้วครับเมื่อกี้ว่าผมจะกลับเมืองไทยเมื่อไหร่แล้วก็อยู่นานหรือไม่ผมน่าจะอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม เดือนมั้งไม่รู้ไม่แน่ใจครับผมผมก็ ต้องรอดูอะต่อไปนะครับผมจากสหพับ ชัยสลีปะชัยสลีสหพัฒน์ชัยสลีพี่รู้จัก FIFA targrean ตอนไหนครับ ผมรู้จักพี่ปุ้ย FIFA targrean ตอนผมดู YouTube ผมยังกับเชียวอยู่ที่บ้านใช่ป่ะผมเบื่อผมก็เลยพิมพ์ YouTube ไปในโทรศัพท์ผมนี่นะพิมพ์ไป YouTube FIFA สิบห้า หรือว่า FIFA อะไรไม่รู้ไม่แน่ใจนะแต่ผมพิมพ์ไป FIFA แล้วก็ผมเจอ FIFA targrean Channel นะครับผมก็เลยกดเข้าไปดูบอกว่าเฮ้ย คนไทยเล่นเกม FIFA ก็พี่ปุ้ยอ่ะคนไทยเล่นเกม FIFA ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับที่อังกฤษเนี่ยเพราะที่จริงผมดูอย่างกับ FIFA อังกฤษอย่างกับ เค เอส ไอ Road to Shore คนที่เล่นดังๆคนที่ดังๆตอนนี้เล่น FIFA ตอนนี้ก็ผมดูเขาไปผมก็เลยเจอพี่ปุ้ย FIFA targrean นะครับผมก็เลยโอ้คนไทยออกใน YouTube แม่งติดตามเลยครับผมก็เลยเจอพี่ปุ้ยรู้จักพี่ปุ้ยอ่ะตอนนั้นแล้วไม่อีกวันหลังจากนั้นผม add พี่ปุ้ยไปนะครับใน PlayStation สี่ แล้วก็ผม message พี่ปุ้ยไปบอกว่าอย่างกับ พี่พี่เป็นยูทูบเบอร์ไทยที่ทำฟีฟ่าใช่เปล่าครับพี่ปุ้ยก็อย่างกับบอกว่าใช่ครับอะไรอย่างนี้ผมก็เลยบอกว่าโอ้โหพี่ พี่กับโคตรเท่เลยอะเพราะผมไม่เคยเห็นไทยยูทูบเบอร์ไทยฟีฟ่ายูทูบเบอร์นะครับที่ในอังกฤษเลยพี่ปุ้ยเป็นคนแรกเลยครับผมที่ผมเห็นคำถามต่อไปนะครับมาจากคณสิทธิ์ ยำยิงพี่เป็นลูกครึ่งหรือครับผมไม่ใช่ลูกครึ่งครับผมผมเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแม่แม่แม่พ่อผมอะคนไทย แม่พ่อผมย้ายมาอังกฤษตอนผมอายุแปดขวบผมก็เลยยังกลับมากับพ่อกับแม่ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็อยู่อังกฤษ ตั้งแต่แปดขวบอะ คำถามต่อไปนะครับนุชนนท์ ทิพทิพนัทปะพี่ปุ้ยเป็นเกย์เปล่าครับผมคิดว่าพี่ปุ้ยไม่ได้เป็นเกย์นะครับผมผมคิดว่าพี่ปุ้ยเขามีแฟนแล้วครับ ต่อไปนะครับมาจากมอไม้ใครจะไปรู้ล่ะถ้าพี่เล่นให้ทีม ได้ทีมหนึ่งจะเล่นให้ทีมอะไร ทีมหนึ่งเหรอครับแค่ทีมเดียวก็ต้องเป็นบาร์เซโลนาครับผมคำถามต่อไปนะครับมาจากปืนกลพี่นัทเป็นนักเตะของทีมเชลซีใช่ไหมครับ ในอนาคตสาธุครับต่อไปนะครับผู้พิชนุชพี่นัทกี่นิ้วปลอขอ คอยในฟีฟ่าสิบเจ็ด ยี่สิบ เค ได้ปะพี่ถามว่ากี่นิ้วเหรอครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบนิ้วครับถ้าไม่ได้นับนิ้วเท้าด้วยนะครับถ้านิ้วเท้าก็ยี่สิบนิ้วครับผม ขอคอยในฟีฟ่าสิบเจ็ด ยี่สิบ เค ได้ปะครับ แจ็คคารินมอนมอนทัมมาพรอตปะพี่นัทชอบกินอาหารอะไรครับผมกินได้หมดครับผมอาหารอะอะไรก็ได้ ทุกอย่างเลยครับผมผมไม่ได้กับเรื่องมากเท่าไหร่ครับอาหารอะไรก็ได้ทั้งหมดพิซซ่าสปาเกตตี้พาสต้า แอมอาหารไทยทุกอย่าง แอมอาหารเม็กซิเม็กซิกันอาหาร ประเทศอะไรก็ได้ครับ กินได้หมดครับ โอ้โห อะไรวะ พิทวัฒน์ ภูวาเวภูภูวาวีรานนท์ปะ ขอวิธีป้องกัน low driven shot หน่อยครับผม ถ้าใครไม่รู้นะครับ low driven shot ในเกม FIFA สิบเจ็ด แม่ง โอ พี ชิบหายครับ ผมเองก็ทำครับ low driven shot ในเกม FIFA สิบเจ็ด แต่ขอวิธีป้องกันเหรอ ผมว่ามันป้องกันไม่ได้ ถ้ามันยิง low driven มันก็ต้องยิง low driven อะเราป้องกันอะไรไม่ได้ครับผม แล้วแต่อย่างกับเอานักเตะมาบล็อกทางยิงแค่นั้น ต่อไปนะครับ เธียวนัทวี ถ้าพี่นัทเป็น จี เอ็ม FIFA พี่นัทจะทำอะไรบ้างครับ ถ้าผมเป็น จี เอ็ม ผมคิดว่า จี เอ็ม ก็คือ General Manager ของ FIFA นะครับผม ผมจะทำอะไรเหรอ ซื้อรถ Lamborghini มีมันชั่นบ้านแบบโคตรใหญ่ยักษ์ แล้วก็มีเครื่องบินของตัวเอง สบาย ต่อไปนะครับผม The White Epic ทำไมพี่นัทถึงพูดสำเนียงแบบนี้ครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะทำไมสำเนียงของผมอย่างนี้ ผมคิดว่าเพราะวันๆน่ะ ผมฟังแค่กับคนอังกฤษพูด ตอนผม ตอนผมเล็กผมก็กับเรียนภาษาอังกฤษมาถึงตอนนี้อ่ะ แล้วก็ตอนผมอยู่บ้านผมคุยภาษาไทยกับพ่อกับแม่ แต่ผมไม่ได้คุยภาษากลาง ผมคุยภาษาเหนือครับผม ภาษาไทยเหนือ ผมไม่ได้คุยกลาง ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้นะ ถ้าผมพูดภาษาเหนือ ผมว่าผมมีกับสบายอะแต่กลางบางบางคำผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอะเพราะ ตอนผมอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ ถ้าผมคุย ภาษาไทยกับพ่อกับแม่ ผมคุยแค่ภาษาเอ่อภาษาเหนือครับ ไม่ได้คุยกลางเลยบ้านผมนะ ต่อไปเผา enjoy พี่นัทครับ พี่จะเอาแฟนคนไทยหรือว่าคนฝรั่งครับ อืม คิดดูก่อนนะ คิดดูก่อน ล้อเล่นครับ ตอนนี้ผมมีแฟนแล้วครับผม แฟนของผมลูกครึ่งไทยลูกครึ่งอังกฤษครับ อยากให้พี่นัทไปเล่นทำ FIFA Hardcore กับพี่ปุ้ย FIFA Hardcore นี่ถ้าผมไม่ผิด มันเป็นอย่างกับบทลงโทษปะอย่างกับถ้าเรายิงเข้าหนึ่งประตู อีกคนหนึ่งจะโดนลงโทษ ถ้าอย่างนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ น่าสนใจอยู่บรินทร์นะครับ ถามมาว่าเชียร์บอลทีมชาติปาบ้างไหมครับ ก็ถ้าไทยเตะเมื่อไหร่ผมบางครั้งถ้าผมว่าง ผมก็จะดูไทยเตะครับ เพราะผมชอบทีมไทยอยู่ซูฟาอับอับดุลบุตนะครับ ผมถามมาว่าพี่นัทเป็นคนจังหวัดอะไรครับ ผมเป็นคนจังหวัดแพร่ครับผมบางคนก็อาจจะรู้ เพราะผมมีเสื้อฟุตบอลทีมแพร่ครับแพร่ยูไนเต็ดอะเอชีราวิทปะ พี่นัทชอบอะไรที่ไทยมากที่สุด โอ้โห ที่ไทยนะ ชอบอะไรมากที่สุด มันมีเยอะเกินครับเมืองไทยมีหมดอ่ะผมว่าเมืองไทยมีหมด อยากให้พี่ทำ vlog ที่อังกฤษ ผมก็อยากทำอยู่นะครับ vlog ผมอยากทำอยู่กับตอนผมไปเที่ยวทำ vlog ตอนทำอะไรอะทำได้หมดอะแต่ผมคิดอยู่ครับ ผมอยากทำอยู่ vlog แล้วก็คำถามสุดท้ายวันนี้นะครับ พี่นัทชื่อจริงชื่อว่าอะไรแล้วทำงานอะไรคะ ชื่อจริงของผมนะครับณัฐพลสิงเหครับผมแล้วก็ทำงานตอนนี้ผมเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่นะครับในร้านอาหาร โอเคครับสำหรับวันนี้ผมจบไปก่อนแค่นี้นะครับ ตอบมาตั้งเยอะแล้วครับคำถาม question and answer วันนี้ แต่เดี๋ยววันอื่นผมจะทำให้ดูอีกแน่นอนนะครับผมเพราะสนุกมากเลย ผมชอบครับ question and answer ตอบคำถามจากท่านผู้ชมมาครับ เดี๋ยวถ้าอยากถามอะไรนะครับคราวหน้ากดไปหาผมได้นะครับ ลิงก์ Facebook inat เก้าสิบสี่ นะครับ จะอยู่ข้างล่างวิดีโอนี้เลยถ้าอยากถามอะไรผมคราวหน้า ถ้าผมทำ Q and A นะ แต่ผมจะทำอยู่แล้วแน่นอนครับ เพราะผมมันสนุกดีอะ Q and A แล้วก็ vlog อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะพยายามทำให้ทุกคนดูครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้ผมลาทุกคนไปก่อนแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาพบหาผมได้ที่ Facebook inat เก้าสิบสี่ นะครับผม ลิงก์โซเชียลมีเดียของผมจะอยู่ข้างล่างวิดีโอนี้นะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมลาทุกคนไปก่อนแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ